สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอเกาะลันตา ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีผลการดำเนินงานพอสรุปได้ดังนี้
ท่านปลัดจังหวัด ท่านนันทวัฒน์เจริญวัน
ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอเกาะลันตา ได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดกระบี่
ก่อเกลือ ลูกเสือมาพระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงไทยถวยราชไม่คลาดเอ่ย
วันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวแทนบุคลากรและนักศึกษา กศน.อำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมโครงการประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นของนักศึกษากศน.คาดหวังต่อรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขที่มีต่อการพัฒนาการศึกษากศน.ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ วันที่ ห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุคลากรและนักศึกษากศน.อำเภอเกาะลันตา ร่วมต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ณ สนามหญ้าเทียมอบต.เกาะกลาง ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุคลากรกศน.อำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอเกาะลันตา ได้ดำเนินการจัดโครงการค่ายพัฒนาศักยภาพนักศึกษากศน.อำเภอเกาะลันตา สู่การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ เรือนไทยทักษิณา ตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายมนูญศักดิ์ ใหม่อ่อน ครูผู้ช่วย ร่วมโครงการจัดทำรายวิชาเลือกเสรี ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมอ่าวนางพีโอเร่รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมงานแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอเกาะลันตา ได้ดำเนินโครงการศึกษาดูงานการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเกาะลันตา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ณ กศน.อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวปิยมาศลูกเจ๊ครูกศน.ตำบล ร่วมประชุมโครงการสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม ในมิติวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ ณ โรงแรมต้นกล้าอันดามัน ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บุคลากรกศน.อำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ณ โรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ